การทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม หมายถึงอะไร หมายถึง ไม่มีคุณภาพหรือเปล่า ใช้คำนี้ได้ไหมก็ใช้ไปเลยทำงานไม่มีคุณภาพ ไม่ต้องเช้าชามเย็นชาม แล้วจะทำให้เขามีคุณภาพได้ยังไงล่ะ มอบหมายงานออกไป กำหนดนัดหมายส่งงาน แล้วก็ส่งให้ได้ตามนัดหมายแค่นั้นแหละอันนั้นก็เรียกมีคุณภาพแล้ว เวลาผมให้ลูกน้องกำหนดนัดหมายเนี่ย ผมไม่ใช่คนกำหนดนัดหมายซะทีเดียวนะ พนักงานทีมงานจะเป็นผู้กำหนดนัดหมายเอง เช่นผมถามว่าเรื่องนี้ส่งผมได้วันไหน เขาก็จะตอบมาเลย ขอเวลาเดือนหนึ่งครับ ผมบอกโอ้โห นี่ save ตัวเองมากเลยนะขอเวลาเดือนหนึ่งไองานนี้ไม่ทำ2 ชั่วโมงเสร็จ ผมก็จะบอกว่าพรุ่งนี้ส่ง หรืออาทิตย์หน้าส่ง หรือบางคนเขาบอกว่าอ๋อพรุ่งนี้ส่ง ก็แสดงว่ามันมาจากการคาดการวางแผนจากใครล่ะ จากเขาไหมเพราะเขาเป็นคนยืนยันเองนี่ว่าพรุ่งนี้ส่ง แสดงว่าพรุ่งนี้ต้องส่งได้ใช่ไหมแล้วถ้าพรุ่งนี้ส่งไม่ได้ แปลว่าอะไร <laughs> แปลว่าพนักงานคนนี้เขาไม่สามารถวางแผนได้ว่าไอ้เรื่องนี้สิ่งที่เขานัดหมายมามันส่งได้จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก่อนจะนัดหมายอะไรก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันเหมาะสมแล้วส่งได้จริง